เริ่มต้นทริปนะคะด้วยการมากินข้าวเช้าที่ร้านข้าวซอยต้นน้ำค่ะแล้วก็สั่งเป็นข้าวซอยเนื้อนะคะข้าวซอยไก่ และก็น้ำเงี้ยวจ้า เสร็จปุ๊บขึ้นไปข้างบนนะคะเป็นม่อนกิ่วม่วงค่ะเป็นคาเฟ่นะคะก็แวะกินกาแฟขนมกรุบกริบ นี่นะคะก็จะมีเป็น welcome drink ให้ด้วยนะคะเป็นน้ำอัญชันนี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่น่านกันค่ะสำหรับทริปนี้เรามีการเปลี่ยนที่พักทั้งหมด3ที่ด้วยกันนะคะ โดยจะพักที่อำเภอสันติสุขนะคะ2ที่แล้วก็เปลี่ยนไปพักในเมืองนะคะอีก1ที่ค่ะ ก็ที่แรกในวันนี้ที่เรามานะคะก็คือกิ่วม่วง Mountain High Camp ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแคมป์วิวธรรมชาตินะคะ อยู่กลางหุบเขาเมื่อกี้ได้ถ่าย room tour ไปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ จะบอกว่าวิวเนี่ยก็คือปังสุดๆนะ แล้วก็ที่นี่เขาก็แบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ก็พนักงานก็พูดจาดีด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือมีอาหารเช้าให้นะคะ อาหารเย็นให้ก็มี afternoon tea ให้จัดเซตอย่างสวยงามค่ะ แล้วก็ วิวเนี่ยคือดีมากจริงๆนะคะ สมราคามากค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำอะไรกันต่อบ้างในทริปนี้ก็ติดตามกันด้วยค่ะ
ที่นี่เขามี Good Night Drink ให้ด้วยนะคะ เราก็สั่งเป็นนมร้อนไปนะคะ อันนี้เขาจะใส่น้ำผึ้งให้นิดหน่อยด้วย บอกหวานน้อยได้จ้า
สวยแล้วหนึ่ง แกมุมนี้มันสวยกว่าอีกอะ คือได้นะแต่ไม่เห็นอุ้ยหมอกเยอะมาก ตอนนี้คือหมอกเต็มมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถขยับไปเรื่อยไปที่กล้อง แกในกล้องสวยอะตรงเนี้ย แสงไง
และนี่นะคะก็คือ breakfast นะคะ มื้อแรกของเรา ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีการถามก่อนนะคะ ตั้งแต่เข้าไปว่า เราจะมีสั่งเป็นอะไรนะคะ ซึ่งเชียร์ก็จะเลือกเป็นนี่ค่ะ ไข่กระทะของเชียร์นะคะ แล้วก็เป็น American breakfast ของคุณเอมมี่นะคะ แต่ว่าในชุดเนี่ยเขาก็จะมีข้าวต้มหมูมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงขนมปังนะคะ นี่หน้าตา แบบนี้เลย เลิศ และเดี๋ยวเขาจะเอากาแฟดริปมาเสิร์ฟให้เราด้วยนะคะ
ทุกคนคะแล้วเราก็จะใส่ชุดนี้นะคะ ในการกินข้าวเช้า แบบเอ้ยชิวๆไงจะได้แบบว่าไม่รู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าข้าวเช้าก็คือแบบ จุกมากแล้วเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งเมื่อกี้เขาเพิ่งเอาเครื่องกาแฟดริปมาให้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลองทำดูคือทำไม่เป็นหรอกนะแต่ลองทำมั่วๆดูนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่บ้านนากาโต้งนะคะก็จริงๆที่นี่นะเขาจะเป็นที่พักด้วยนะแล้วก็บรรยากาศสวยมากเป็นเหมือนอยู่ในทุ่งอะหญ้าแล้วตอนเนี้ยทุ่งข้าวมันก็กำลังเป็นสีเขียวด้วยนะคะเพราะเรามาในช่วงเหมือนฤดูฝนเนาะค่ะก็เราก็มีสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมไปนะจะบอกว่าแบบบรรยากาศที่นี่ดีมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาวันจันทร์คนก็เลยค่อนข้างเงียบแต่คิดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะคนเยอะน่าดูเลยค่ะแล้วก็วันนี้น่าจะได้รูปสวยๆไปเยอะเลยจ้า นี่นะคะบรรยากาศใหม่และคุณคนนี้อะไรอะคนทำงานบ้านปะเนี่ยมาติดวิวฉัน อร่อยมากค่ะ อันเนี้ยนะเราสั่งเป็นตัว เขาว่าจะมีชามาชาให้เลือกสองตัวนะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอะมันจะออกเข้มข้นกว่าแล้วก็เป็นโทน
อูจี
น่าจะเป็นแบบออกกลิ่นสาหร่ายซึ่งเราอะไม่ชอบอย่างนั้นไง
อันนี้ชิซูโอกะ
เราชอบแบบเนี้ยคือมีความแบบกลมกล่อมหอมชิซุโอกะอร่อยมากอันเนี้ย และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกินอาหารเย็นกันอีกครั้งนะคะซึ่งอาหารเย็นก็ไม่ได้แปลกจากที่เก่าเพราะว่ามันเป็นโรงแรมในเครือเดียวกันนะก็จะเป็นพวกอาหารเดียวกับ
แกฉันจะ ลมไปที่อื่นแล้วมันแบบยังไงอะ เอาเหอะพัดลมอะ
ชาบูเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาทานข้าวกลางวันกันนะคะซึ่งจริงๆอะที่เนี่ยเขาจะมีเป็น afternoon tea ให้แต่ว่าถ้าเราอะพัก2คืนขึ้นไปเขาจะเหมือนสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารกลางวันได้นะคะแล้วเราก็ลงมากินนี่บรรยากาศกลางทุ่งนาเลย เป็นไง วิว คนหิว <laughs> น้ำ นี่ค่ะข้าวกะเพราของเรามาแล้วหลังจาก ที่รอมาเป็นชั่วโมง เพราะว่าเขาบอกว่าคิวเยอะนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านน่านเนทีฟนะคะก็เป็นร้านดังที่เขาบอกว่ามาน่านก็ต้องมาเพราะเป็นร้านของเชฟเฟิร์สที่เป็นเชฟอะไรนะ
ประกวดมาสเตอร์เชฟ
ประกวดมาสเตอร์เชฟนะคะก็เราก็สั่งไปแล้วประมาณมีสปาเกตตี้มีนาโชน้ำพริกอ่องนะคะแล้วก็มีพิซซ่า
อืมพูดกันแบบ อืมเขาเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ซีซั่น2
นั่นแหละค่ะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหมแต่หน้าตาน่ากินจริงๆเป็นออกแนวอาหาร เหนือ ประยุกต์
เป็นฟิวชั่น
ฟิวชั่น นี่นะคะ ชอบความแบบ อันนี้ติดหน้าคุณยายเต็มๆนี่นะคะขนมหวาน หน้าตาดีมากน่ากินมาก